ลาไปแล้วนะครับจากรูปที่เห็นเนี่ยก็คือ หนึ่งเนี่ยพิมพ์เนี่ย ต้องอยู่ใกล้ๆสองสี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
สาเหตุเพราะว่าการแกะแม่พิมพ์ที่ยังดูไม่สวยงามเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นแม่พิมพ์หิน
ครับ
เพราะเรามีบทพิสูจน์แล้วว่าในปี สองพันสี่ร้อย ครับ มีการสร้างสมเด็จเกศชโยที่วัดชโยเนี่ยหลังจากท่านกลับมาจากเขมรเนี่ย
ครับ
ใช้แม่พิมพ์ไม้ด้วยแล้วก็มีแม่พิมพ์ที่เป็นหินศิลา
ครับอืม
นะศิลาแลงเรามีอยู่แล้วครับซึ่ง อันนี้ชัดเจนมากกลับมาจากเขมร แล้วก็มีการแกะศิลาแลงซึ่งแกะแล้วออกมาสวย
อืม ครับ อืม
แล้วก็กดเนื้อดินเนี่ยสวย
ครับ
แต่พอจะกดเนื้อปูน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้ผมอยู่กับผู้การโบ้นะครับแล้วก็มีพระที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปไปดูด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ โครงการที่เราจัดอบรมนะครับเรื่องการดูพระสมเด็จเนี่ยที่จะได้รับเอกสารนะครับเป็นเกียรติบัตร วิชาชีพเฉพาะนะครับแล้วก็จะมีเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับสองฉบับนะครับเป็นราชการใบหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นใบรับรองที่เป็นภาษาอังกฤษอีกใบหนึ่งเนี่ยตอนนี้เต็มแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่หนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับออกมาเต็มภายในวันเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านติดตามรอรอบที่สองนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่า ทางผู้การโบ้นะครับมีพระที่มีความสงสัยนะครับก็เลยเอาเข้ามาถามเดี๋ยวรูปเนี่ยจะขึ้นที่จอด้านหลังนะครับไม่ทราบว่า พระเนี่ย พี่โบ้ได้มาไงครับ
ครับเอ่อก็มี ผู้ใหญ่ครับที่เคารพนับถือกันมานานนะครับให้มา เอ่อตอนแรกผมพิจารณาดูแล้วเอ๊ะทำไมลักษณะ ลักษณะขององค์พระเนี่ยไม่ไม่ไม่สมมาตรกัน ก็ อาศัยได้ความรู้จาก อาจารย์เนี่ยครับทั้งดูคลิปทั้งศึกษาทั้งพูดคุยอะไรต่างๆ ก็กลับไปพิจารณา
ครับ
ก็ยังมองไม่ออกอีกครับว่า เอ๊ะพระเนี่ยจะสร้างใน ยุคไหนนะครับก็เลยมาขอความรู้จากท่านอาจารย์นะครับ
ครับก็ต้องบอกว่าที่ผมได้เจอนะครับก็มีความรู้สึกผมดีใจมากนะครับดูในรูปด้านหลังนี้นะครับก็คือพระที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือว่าลักษณะพิมพ์เนี่ยจะไม่ได้คมชัด
ครับ
และพระเป็นเนื้อแห้งนะครับเป็นลักษณะเนื้อผง ซึ่งถ้าเราไปไล่ประวัติดูแล้วครับตอนสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นสมเด็จนะครับเมื่อปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดนะครับหรือพูดง่ายๆสองสี่ศูนย์เจ็ดเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีการนะครับทดลองในการทำพระเนี่ยลักษณะก็คือ ใช้ปูนเปลือกหอยมาผสมนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบรรดาที่เรารู้ครับผงเกสรต่างๆนะครับดินทั้งเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ ผงเกสรนี่ก็แล้วแต่เลย
ครับ
หลายตำราบางทีก็บอกมีเกสรดอกบัวทั้งเจ็ดนะครับ
ครับ
เรียกสตะบงกฎอย่างเงี้ยนะครับไปไล่ตั้งแต่บัวพันธุ์ต่างๆไปนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่า <coughs> ผงไม่ใช่ว่าจะเป็นว่านต่างๆอีกนะครับทั้งหมดเลยเพราะเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าพระน่าจะเป็นเนื้อผง
ครับ ครับ
แล้วสมเด็จพระอาจารย์โตก็ดังเรื่องเนื้อผงมาก่อนแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ นะครับ พระธรรมถาวรเนี่ยซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านและเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังได้ให้คำสัมภาษณ์ไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
หลังมาอีก หกสิบสาม ปี
ครับ
นะครับซึ่งท่านท่านสมเด็จพระอาจารย์โตด้วยท่านบอกว่า ท่านสมเด็จโตเนี่ยมีความกังวลเรื่องของพระเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่ใช้ปูนมากไปก็แตก
ครับ
นะครับไม่สวยแล้วก็เรื่องแกะแม่พิมพ์ด้วยจนกระทั่ง พบหลวงวิจารณ์เจรนัยอันนี้คือว่ากันตาม หนังสือนะครับ ได้นำน้ำมันตังอิ้วมาผสม
ครับอืม
จากนั้นก็ใช้แม่พิมพ์ที่แกะจากหิน หินมีดโกนเขียนแบบนั้นเลยก็คือหินลับมีดนี่แหละหินมีดโกนนะครับหรือหินแม่น้ำ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็มีคนพบเยอะแล้ว
ครับอืม
นะครับ ก็ทำให้พิมพ์เนี่ยมีความสวยงามขึ้น แล้วเนื้อเนี่ยก็จะมีลักษณะมีความมันเงา
ครับอืม
นะครับมีลักษณะคล้ายๆงาช้างเนี่ยก็มีเขียนเอาไว้นั่นหมายความว่าพระที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ เป็นลักษณะเนื้อผง ซึ่งการทำพระเนื้อผงเนี่ยมีตั้งแต่สมัยก่อนท่านจะมาอยู่วัดระฆัง
ครับอืม
นะครับก็คือมีตั้งแต่อยู่ที่บางขุนพรหมนอก ซึ่งเนื้อเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นเนื้อผงวิเศษ
เรื่องของพิเศษ
ก็คือเป็นเนื้อผงดินสอนะครับแล้วก็มีการผสมปูนเปลือกหอยด้วย พระก็จะแห้ง
ครับ
และสภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นพระที่ไม่ได้ใช้อันนี้คือสวยมากนะครับถ้าใช้ไปเรื่อยๆครับซึ่งผมเคยออกคลิปไปแล้ว
ครับ
หน้าพระจะเย็นๆหน่อยแล้วสีเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเข้มขึ้นออกน้ำตาลนิดๆขึ้นมา
เข้มขึ้น
แต่เนื้อก็จะนวลขึ้นด้วย
ครับ
ถ้าผ่านการใช้นะเพราะเนี่ย ชุดนี้เนี่ยถือว่าถ้าให้พูดถึงยุค ก็น่าจะเป็นยุคช่วงที่ เนื่องจากเราดูพิมพ์ด้วยครับการแกะพิมพ์เป็นพิมพ์แบบสามชั้นแล้วด้วยนะครับน่าจะเป็นคาบเกี่ยวกันเนี่ยกับที่ท่านอยู่วัดระฆังแล้ว
ครับ
ก็คือท่านมารับสมณศักดิ์เนี่ยเป็นนะครับเจ้าวาดวัดระฆังก็คือเป็นพระธรรมกิติ นะครับ
ครับอืม
ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า
อืมครับ
นั้นพระชุดนี้เนี่ยน่าจะอยู่ตั้งแต่ สองสามเก้าห้า จนถึง สองสี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
เป็นช่วงนี้นะครับ
อืมช่วงนี้ครับ
ถ้าจะพูดถึงว่า ในมุมมองผมเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะพระที่เป็น เขาเรียกว่ายุคต้น ถ้ายุคต้นของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะนี้ใช้คำว่าวัดระฆังนะครับ
ต้นครับ ครับ
อ่านะครับอ่าแล้วก็ไม่ได้พูดถึงก่อนหน้านั้นแล้วกันเอาว่าตั้งแต่มาอยู่วัดระฆังเนี่ยนะครับ
ครับ
จนถึงท่านเป็นสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะเนื้อนี้นะครับน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ถ้าจะก่อนหน้านี้ก็จะมีสมเด็จเกศชโยที่เป็นเนื้อดินเผากระเบื้อง
ครับ
อันนี้ก็มีเขียนเอาไว้ว่าเนื้อที่เป็นดินเผากระเบื้องทำไว้สวยแล้ว
อืม
และต่อมาเนี่ยมีการมีการใช้ ปูนเปลือกหอยมาผสมของเกสรต่างๆดินต่างๆแล้วพระก็
ครับ อืม
เหมือนความสวยงามเนี่ยลดลง ซึ่งอันเนี้ยเราก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าอันนี้ต้องแยกกันนะครับระหว่างคนที่เขาบันทึกเนี่ยแต่ว่าเราเป็นคนรุ่นหลังแล้วเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยเราก็ถือว่าอันนี้ก็คือความสวยละ
ครับ ครับ
มีความเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งครับ
ผม ผมอ่า พี่นาดูจากจากเนื้อองค์พระเนี่ยปรากฏว่ามีเนื้อของพระกำแพงสุมกออยู่ด้วย
อ่าครับ
เพราะนั้นที่ได้เรียนรู้จากอาจารย์ว่า ท่านสมเด็จโตเนี่ยท่านพบพระกำแพงซุ้มกอเมื่อปีสองสามเก้าสอง
ครับผม
เพราะนั้น พระองค์นี้ก็คือทำหลังจากสองสามเก้าสอง
แน่นอนครับ
นี่ท่านอาจารย์อาจารย์ย่นระยะเวลาอาจจะสองสามเก้าห้า ขึ้นไปจนถึงสองสี่ศูนย์เจ็ด
ครับ ศูนย์เจ็ด
ครับ
ครับถ้าเราไล่เวลาไปแล้วนะครับจากรูปที่เห็นเนี่ยก็คือ หนึ่งเนี่ยพิมพ์เนี่ย ต้องอยู่ใกล้ๆสองสี่ศูนย์เจ็ด
ครับ
สาเหตุเพราะว่าการแกะแม่พิมพ์ที่ยังดูไม่สวยงามเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็นแม่พิมพ์หิน
ครับ
เพราะเรามีบทพิสูจน์แล้วว่าในปี สองพันสี่ร้อย ครับ มีการสร้างสมเด็จเกศชโยที่วัดชโยเนี่ยหลังจากท่านกลับมาจากเขมรเนี่ยใช้แม่พิมพ์ไม้ด้วยแล้วก็มีแม่พิมพ์ที่เป็นหินศิลา
ครับ ครับอืม
นะศิลาแรงเรามีอยู่แล้วครับซึ่ง อันนี้ชัดเจนมากกลับมาจากเขมร แล้วก็มีการแกะศิลาแรงซึ่งแกะแล้วออกมาสวย
อืม ครับ อืม
แล้วก็กดเนื้อดินเนี่ยสวย
ครับ
แต่พอจะกดเนื้อปูนใช่ไหมครับเนื้อปูนกับเนื้อดินเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
เนื้อปูนเนี่ยจะ กระด้างกว่า หยาบกว่า และเป็นปูนปั้นด้วยเนี่ยเพราะเนี่ย
ครับ อืม
ศิลาเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่
ครับอืม
มันต้องเปลี่ยนเป็นแม่พิมพ์หินอันนี้การแกะแม่พิมพ์หินเนี่ยนะครับในบันทึกของบาทหลวงฝรั่งเศสที่เข้ามาสมัยรสี่
ครับ
บอกว่ามีช่างแกะศิลาเนี่ยอยู่แค่คนเดียว ในสมัยรัชกาลที่สี่แล้วก็บอกว่าช่างไทยส่วนใหญ่ ถนัดเรื่องของการแกะไม้ ถ้าไม้เนี่ยคืออันดับหนึ่ง
อืมครับ
เมืองไทยเนี่ยแกะยังไงก็สวยเพราะเนี่ยนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นแม่พิมพ์ไม้แล้วพระไม่สวย
ครับอืม
เพียงแต่ว่าไม้เนี่ยกดปูนกดได้ไม่นาน ปูนก็จะติด
ต้องมีการศึก ครับ
ปูนก็จะติดนะครับอันนี้เราต้องดูความแข็งแตกต่างกันแล้ว
ครับ
นั้นสิ่งที่จะกดได้ดีคือหินที่จะกดกับปูนแล้วขึ้นรูปได้นะครับแล้วสวยงามแต่ว่าคราวนี้ถ้ายังมาไม่ถึงมือหลวงวิจารณ์
ครับ อืม
ซึ่งจะถามว่าหลวงวิจารณ์เนี่ยนะครับ
อืม
มีจริงหรือไม่เนี่ยผมอิงตามพระธรรมถาวร ให้สัมภาษณ์แล้วกันนะครับว่ามีแล้วกันนะครับ
ครับอืม
ว่าเป็นผู้ที่สามารถแกะแม่พิมพ์หินได้ นะครับหรือจะเป็นช่างใดก็ตามที่มีบันทึกอยู่ในบาทหลวงฝรั่งเศสที่บอกว่ามีช่างแกะศิลาอยู่คนนึง
ครับอืม
ถ้าได้ช่างแกะศิลาที่แกะหินที่สวยครับก็ต้องกดได้สวย เพราะฉะนั้นถ้าเราวิเคราะห์จากองค์พระที่เห็นเนี่ยนะครับ หนึ่งก็คือเริ่มใช้แม่พิมพ์หินแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่สวย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีของการสร้างเนี่ยต้องอยู่ใกล้สองสี่ศูนย์เจ็ดมาก
ช่วงนั้นครับ
ๆครับไม่สองสี่ศูนย์หกก็สองสี่ศูนย์เจ็ด
อืม
นะครับและที่สำคัญก็คือว่า พระเนี่ยแห้งน้ำมันตังอิ๋วยังไม่มา
ครับ
องค์หนึ่งชุดเนี่ยน้ำมันตังอิ๋วยังไม่มาเพราะว่าน้ำมันตังอิ๋วมาปุ๊บเนี่ย พระธรรมถาวรบอกเลยว่าสวย
ครับ
อ่าเนื้อสวย นะครับมีเรียกว่าเราก็จะเห็นแล้วล่ะพระก็มีความเงามันซึ่งท่านพูดแล้วมีการแตกลายสังคโลกอะไรทั้งหมดเนี่ยมาจากพระที่มีการผสมของน้ำมันตังอิ๋ว
ครับผมผมศึกษาคลิปของท่านอาจารย์มาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ก็พระ ลักษณะนี้จะดูน้อยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอครับ
คือถ้ามีคนใช้หมายถึงว่าบูชาพระพกติดตัวห้อยติดตัวครับหรือฝนทำน้ำมนต์เนี่ยจะสึกง่าย
ครับ
กว่าปกตินะครับ
อืม
แต่แช่น้ำก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าถูหรือใช้บ่อยๆนะครับเสียดสีกับตัวเนี่ย
อืม
ด้วยความที่เป็นเนื้อผงเนี่ยนะครับ
ครับอืม
ก็จะ ก็จะสึกง่ายกว่าปกติ นะครับ และนี่เราก็ดูว่าส่วนหนึ่งที่เรา ต้องบอกว่าพระที่ท่านเห็นนะได้ในด้านหลังจอเนี่ยคือผ่านผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นมาหมดแล้วนะครับทดสอบแม่เหล็กได้
ครับ ครับ
ความถ่วงจำเพาะได้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์แล้วจริงๆผ่านหมดแล้วด้วย
ครับ
ฉะนั้นคุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์เขาเรียกว่าสร้างถูกพิธีแล้วกัน
ครับอืม
นะครับองค์ประกอบพร้อมนะครับก็ ถือว่า หาหาดูยากนะครับในคลิปนี้ครับ
ครับ
น้องพี่โบมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ได้ความกระจ่างจากจากอาจารย์นะครับว่า พระที่เป็นรูปทรงลักษณะนี้ซึ่งไม่เหมือนสี่เหลี่ยมชิ้นฟักที่เราเราเห็นกันอยู่
ครับ
ทั่วๆไป ซึ่งผมก็ดูแล้วก็ก็แปลกตาดีแต่ว่าไม่มีความมั่นใจเพราะก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะอาจารย์
ครับ นะครับ
มาต้องรบกวนให้อาจารย์มาช่วยตรวจสอบดูครับ
ครับก็วิเคราะห์กันตามองค์ประกอบเนื้อหาทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เผอิญว่าต้องบอกว่าการตรวจสอบองค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยก็ผ่านด้วย
ครับ
เพราะเนี่ยเราว่า ใช้เขาเรียกว่าใช้มาตรฐานแล้วกันนะครับในการชี้ชัดระบุลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็วิเคราะห์กันว่าพระน่าจะอยู่ในช่วงไหนเพราะเนี่ยจากเหตุผลที่พูดมาทั้งหมดนะครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะอยู่ในช่วง แรก ของการเป็นพระสมเด็จนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าองค์ประกอบมวลสารเนี่ยเราเจอพระซุ้มกอเยอะด้วยอย่างที่บอก
ครับอืม ครับ
ฉะนั้นเรื่องปีเรื่องอะไรมันก็จะเริ่มจะเริ่มแคบลงเรื่อยๆเวลาเราเรารู้รายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เราเห็นพระสมเด็จเกศชโยไปแล้วที่เนื้อบางใช่ไหมเป็นดินเผากระเบื้องมันพระชุดเนี้ยพอบีบไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยความแคบก็จะแคบอีก
ครับ
อยู่ระหว่าง สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ด อีก
ครับ
พอบีบด้วยประวัติศาสตร์บีบด้วยเรื่องของแม่พิมพ์เรื่องอะไรอีก ก็กลายเป็นว่า น่าจะอยู่ช่วง สองสี่ศูนย์เจ็ด นี่แหละแล้วที่สำคัญคือ ลักษณะที่บอกว่าหลวงวิจารณ์จินตนัยแกะหินเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะต้องมีการคือหินมีดโกนเนี่ยมีมาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะมีคนเนี่ยแกะมาก่อนแล้วด้วยเพียงแต่ว่าการแกะหรือฝีมือการแกะเนี่ย ถ้ายังไม่ได้รับถ่ายทอดจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงก็อาจจะยังไม่ได้สวยมาก
ครับอาจารย์ครับเอ่ออย่างอย่าง มวลสารเนี่ย พระชุดเนี่ยก็จะมีมีหมดแล้วนะครับผงตะไบเงินผงตะไบทอง
ครับ
เอ่อ ผงดำมัน ผงดำไม่มัน อ่า ผงเขียว
อ่าครับ
อ่ะ เราจะมีครบเลยครับ
มีครบ ก็เป็นลักษณะพระที่ถูกพิธี
ครับ
เพียงแต่ว่า ขาดแค่หนึ่งปูนอาจจะน้อยถ้าปูนมากกว่านี้อาจจะแตกกว่านี้เอาง่ายๆนะครับแต่มีมีข้าวมีกล้วยแน่นอนแล้วล่ะ
ครับอืม
นะครับแล้วก็ ถูกพิธีก็คือใส่มวลสารเนี่ยครบ
ครับ
ทดสอบแม่เหล็กก็ได้ทดสอบอะไรก็ได้นะครับพระซุ้มกอก็มี
ครับ
นะครับติดอยู่แค่สองเรื่องหนึ่งคือเรื่องเนื้อนะครับที่จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังจริงๆเลยเนี่ยหลังสองสี่ศูนย์แปดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคือเรื่องของเนื้อที่ไม่มีน้ำมันตังอิ๋วกับเรื่องของพิมพ์
ครับ
ที่
อืม
ไม่ได้คมชัดแล้วก็พระมีลักษณะของการ ยุบหดตามลักษณะของของมวลสารที่มีหลักก็คือผงเกสรต่างๆนะครับ
ครับ ก็หมายความว่า พระชุดนี้ ทำมาเนี่ย ใกล้ๆ กับหลวงวิจารณ์
น่าจะนะ
แกะพิมพ์
<coughs> ครับน่าจะอยู่ช่วงเวลา
ใกล้ๆ
ใกล้ๆกันนะครับเป็นช่วงก่อน
ใกล้ๆกัน
นะครับแล้วถัดจากนี้มาปุ๊บเนี่ยตั้งแต่สองสี่ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเป็นต้นไปครับ
ครับ
ความรู้เนี่ยมันมีการถ่ายทอดนะครับไม่ได้มีเฉพาะหลวงวิจารณ์อย่างเดียวก็มีช่างอื่นทำด้วย แล้วก็การผสมมวลสารเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นไปจนถึงยุคสุดท้ายเนี่ย ที่เป็น สมเด็จ วัดบางขุนพรหมกรุบางขุนพรหมนะครับก็คือมีการใช้แม่พิมพ์หล่อ
ครับอืม
ที่หล่อปูนอีกทีนึงแล้วกดอีกทีนึง นะเขาเรียกเป็นแม่พิมพ์สำเร็จซึ่งขอบข้างก็จะเรียบ
ครับ
อันนั้นคือวิวัฒนาการ <coughs> นะครับวิวัฒนาการ ทั้งหมด
นี่พระพระชุดนี้เนี่ย ถ้าเราขมวดบีบเวลามาเนี่ย เอ่อน่าจะถือได้ ว่าเป็นพระยุคต้นที่เอ่อที่ท่านเป็นสมเด็จ
ครับ
หรือ ก่อนจะเป็นสมเด็จ นิดหน่อย
บวกลบอยู่ช่วงนั้นน่าจะอยู่ช่วงนั้นนะครับ
บอกล็อกตรงนั้นครับ
นะครับเดี๋ยวชมพระกัน นี่นะครับเวลาเราดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า องค์นี้นะครับจริงๆพระก็มีลักษณะแบบพระอู่ทองนะแต่ว่า เนื้อนะครับจะแห้งมากนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ มีรูปถ่ายนะครับขึ้นข้างๆให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะเนื้อผงเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือ พระเขาเรียกว่า แบบหลังเบี้ยครับก็คือโค้งๆเนี่ยครับ
ครับ
นะครับจะเป็นเหมือนกันหมด นะ <coughs> ครับ แล้วก็ถ้าใช้ไปเรื่อยๆครับเนี่ยก็จะ จะซึกจะก่อนไปเรื่อยๆนี่ถือว่าสภาพสวยนะครับ
ครับอืม
อย่างนี้ครับเราดูตาเปล่าในแห้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูกล้องกำลังสูงนะครับ องค์นี้ มีลักษณะที่จะไปทางพิมพ์เส้นได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเราเราเราพิจารณาเนี่ยเราจะรู้ลักษณะการแกะแม่พิมพ์เนี่ย คือยังแกะไม่สวยครับซึ่งลักษณะนี้น่าก็น่าจะเป็นลักษณะแม่พิมพ์ผิดแล้วเนื้อเนี่ยแห้งมาก เป็นเนื้อผงนะครับ ท่านดูรูปถ่ายด้านข้างนะครับองค์นี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ คือ พื้นฐานเนี่ยเป็นลักษณะแบบอู่ทองนี่แหละนะครับ แกะเป็นเส้นได้ นะครับแขนวงนะครับ
ครับ
แล้วเนื้อเหมือนกันหมดเลยนะครับแห้ง นะครับ เนี่ย เป็นลักษณะก็คือเนี่ยองค์เนี้ยจับบ่อย
ครับอืม
พอจับบ่อยเข้ามากเข้าเนี่ยมือไปโดนมันจากมือไปโดนเนี่ยพระเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว
อ่า
ตรงอกเนี่ยนะครับมันให้เห็น
รอยรอยรอยปริแยกจะค่อนข้างเยอะชุดนี้
นะครับ ครับ เนี่ยนะฮะองค์เนี้ย เนี่ย จริงๆองค์นี้ก็คือจะคือพูดง่ายเหมือนเส้นได้เนี่ยครับเนี่ยชายจีวรก็ไม่เห็นนะครับ
ครับ
และพระเนี่ยเป็นเนื้อผงแห้งเลยนะครับเนี่ย
นี่สอบถามอาจารย์นิดนึงว่า
ครับ
อย่าง การที่เราจับแล้วเนี่ย ทำไมพระเนื้อเนื้อถึงออกสีเหลืองขึ้นครับ เกิดจากอะไร
สีของผงเกสรให้ผสมอยู่ข้างในเนี่ยครับ
ครับ
ก็ขึ้นมาเข้มขึ้นมา ครับ
อืม
พอไปเรื่อยๆครับ <coughs> สีข้างในก็จะขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วมันมือเราพอลงไปไม่ได้หายไปง่ายๆครับก็จะอยู่ไปนั่นนะครับ
ครับ
นะครับแล้ววัตถุที่จะซึมซับได้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่เป็นเส้นใยเซลลูโลสเนี่ย ก็คือของที่มาจากพืชเนี่ยแหละครับ
ครับ
ผงเกสรว่าเนี่ย ถ้าเรามันมันมือจับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะเข้มขึ้น องค์เนี้ยเนี่ยองค์เนี้ยชัด
เขาทำปฏิกิริยากัน
ครับก็ซึมซับไปครับ
ครับ
ซึ่งผมเคยออกคลิปเนี่ยเป็นพระที่จะเรียบๆเหมือนด้านหลังเนี่ยครับใครที่ใครที่ชอบเนื้อผงนะครับต้องวันนี้เลยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น องค์ครูเลยนะครับองค์ครู พระสมเด็จยุคต้นเนื้อผงเลยนะครับเนี่ย นะครับคือก่อนน้ำมันตังอิ๊วนะครับแล้วก็ ลักษณะการแกะนี่ก็คือที่เบี้ยวเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งไม่ได้มาจากแม่พิมพ์ด้วยเป็นลักษณะการหด
ครับ
นะครับของพระแม่พิมพ์ไม่น่าจะแกะโค้งง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้การที่จะหดเยอะก็หมายความว่า จะต้องมีของที่มันเป็นเส้นใยจากพืชเนี่ยเยอะ
อืมครับ
อ่าพวกนี้ก็จะทำให้หดมากการยึดตัวของพระเนี่ยอาจจะมีกล้วยอาจจะมีข้าว ซึ่งพอไปก็จะหดเหมือนเราดูกล้วยตากครับตากไปเรื่อยๆก็เหี่ยว
ครับ
อ่าที่ยังคงอยู่ก็เป็นพวกดินสอ ดินสอขาวผงดินเนี่ยหรือเป็นปูนเปลือกหอยนะครับซึ่งนี่ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มผงวิเศษนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นะวันนี้เราก็ดูสักหนึ่งองค์นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า เนี่ย พระซุ้มกอกำแพงเพชรเนี่ยกระจายเต็มองค์เลยนะครับเม็ดเล็กๆว่าเนี่ยอันนั้นเนี่ยจุดนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น keyword แล้วกันนะครับของพระสมเด็จ
ครับ
เราดูองค์ประกอบนะบางที เราดูจากเนื้อส่วนเนื้อนะครับถ้าเกิดใครดูคลิปผมบ่อยๆเวลาซูมเยอะๆแล้วดูไม่ชัดอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเนื้อผงวิเศษ ไม่ใช่เลยนะครับมาดูขยายนะครับ
ครับ
แล้วก็ลักษณะเนื้อผงวิเศษพระก็จะมีหดเขียวอย่างนี้แหละอันนี้ดินหินดินหยกเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าดูชัดหรือเปล่านะครับผมซูมให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการสร้างอันนี้สำคัญ เวลาเราดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูเขียวๆนี่นะครับ <coughs> เห็นไหมครับอันนี้ก็คือ สิบเอ็กซ์ ไม่ต้องไปดูแล้ว
ครับ
นั้นจุดที่เราจะตัดสินเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราดูหน้าพระอย่างเดียวเราบอกเฮ้ยไม่ใช่เลยมันก็ ถ้าตามมาตรฐาน PSDA Standard เรานะครับเราก็ต้องดูทุกอย่างก่อน
ครับ
จะตัดสินใจนะครับนี่ก็เป็นพระซุ้มกอและละเอียดมากนี่ละเอียดมากนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้แหละคือจุดสำคัญครับ แล้วละเอียดแบบเขาเรียกว่าอะไร ดูตาเปล่าไม่เห็นอะเนี่ยเม็ดน้ำตาลเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่อนข้างเยอะครับ
เยอะเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดสำคัญที่ ได้บอกนะครับ ว่าเป็นกลุ่มพระสมเด็จจริงๆนะครับเพราะว่า <coughs> เขาเรียกว่า องค์ประกอบหลอกไม่ได้นะครับก็มาเห็นเห็นอยู่
ค่อนข้างเยอะเลยอาจารย์
นะครับ นะครับ
ครับ
นี่นะครับ บางองค์เนี่ยเราเจอผงตะไบทองด้วยนะครับ นี่ก็น่าจะใช่นะครับ นี่ก็น่าจะ น่าจะเป็นผงตะไบทองนะครับ แต่นี่เราก็ขยายเกือบจะสุดแล้วนะครับเล็กมากนะครับ อ่านี่ก็ใช่นะครับเนี่ยนี่นะครับ
อ่า
นี่คือทองนะครับ
ครับ
อ่า แต่ว่าผมก็จะลองซูมดูว่า เนื่องจากว่าเล็กมากนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้มากแค่ไหนนะครับ อันนี้เราจะเห็นเลยว่าพอยิ่งขยายปุ๊บนี่ยิ่งเจอพระซุ้มกอแน่นไปหมดเลย
ครับเยอะค่อนข้างเยอะ
นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่านี่ทองนะครับเนี่ย บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ คือดูกล้องที่เราเจาะลึกแบบนี้เนี่ยเราไปดูเอาพิมพ์ไม่ได้นะพิมพ์ดูตั้งแต่ตาเปล่าแล้วนะครับ อันนี้เราดูเอาเจอมวลสารนะเนี่ย เราเห็นได้ว่า ทำไมมวลสารต้องละเอียดต้องคิดคำนี้นะครับ เพราะว่าการยึดเกาะยากนะ ไม่เหมือนพระที่มีน้ำมันตังอิวแล้วนะครับหรือมีกลุ่มน้ำอ้อยเคี่ยวที่ผสมแล้วด้วยเนี่ยนะครับที่เยอะก็
ครับ
ทำให้มวลสารใหญ่ๆเกาะติดได้ง่าย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นเทคโนโลยีก่อนที่ ที่จะเจอ พระสมเด็จที่สวยแล้วเพราะเนี่ยอย่างเดียวนะครับมวลสารก็ต้องละเอียดไว้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยก็ไม่อยู่ นี่กลายเป็นว่าละเอียดมาก
ใส่ ใส่เยอะไว้ก่อนครับ
ก็ ผมว่าเนื่องจากความที่ละเอียดอะเพิ่มคงผสมง่าย
อืม
นะครับ
อืมครับ อืมเยอะ
เพราะถ้าใหญ่ปุ๊บเนี่ยน่าจะหลุดใช้คำนี้เลยนะครับเนื้อน่าจะไม่ติดเนื้อน่าจะแยกนะครับ
ครับ ผมอยาก
เนี่ยนะครับ แต่เราพบเนี่ยเต็มองค์เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น keyword สำคัญนะครับที่ เจอในองค์พระนะครับดูด้านหลังบ้าง นะครับดูด้านหลังบ้าง ก็เจอพระซุ้มกอเยอะนะเจอเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
นะครับ ที่เห็นสีน้ำตาลเนี่ยใช่หมดนะครับ
ครับ
ทั้งองค์
อืม
นะครับทั้งองค์เลยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย พอโฟกัสมาปุ๊บเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ
เยอะเยอะ
ถือว่าเยอะมากในบรรดาพระสมเด็จที่ดูแต่เยอะแล้วนะครับเยอะและละเอียดเพราะว่าดูที่หน้าพระไม่เห็นเลย
ครับ
นะครับไม่เห็นเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับว่า นี่นะครับพระค่อยๆล้มมานะครับ ก็ถือว่ามี แร่เหล็กอยู่ในองค์พระนะครับแต่ดูเนี่ยไหม แห้งเป็นผงสวยบางคนชอบแนวนี้นะครับแต่ว่าหายากนะครับ ครับเมื่อกี้เราทดสอบแม่เหล็กแรงสูงแล้วครับเดี๋ยวเราจะทดสอบ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับด้วยเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องนะครับ Load Testing นะครับ Equipment อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ นะครับ โดยของเราเองนะครับ <clears throat> PSDA Standard นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเราก็เตรียมในการตรวจเรื่องของพระเบญจภาคีแล้วนะครับมีหลายท่านส่งเข้ามานะครับแล้วก็ กลุ่มที่เป็นทองทั้งหมดนะครับ เราสามารถตรวจความหนาได้ว่าตกลงเป็นพระเปียกทองหรือว่าชุบนะครับหรือว่า เป็นพระที่ไม่ใช่ทองนะครับ เครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ PSDA Standard นะครับเราทำได้ทั้งหมดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ นำองค์พระสแกนนะครับเพื่อให้ดูว่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะดูเบื้องต้นก่อนว่า ในองค์พระเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างนะครับ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับที่เราพบนะครับเราก็จะพบเนี่ยแคลเซียมเห็นไหมครับเทียบสัดส่วนอะไรนี่คือซิลิคอนนะครับกลุ่มที่เป็นผงเกสรต่างๆนี่ก็ปูนประข่อยนะครับหรือกลุ่มที่เป็น ผงวิเศษที่เราว่ามาจาก ชอล์กที่เขียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคลเซียมนะครับแล้วก็จะมีธาตุอื่นยังมีเหล็กอยู่นะครับเนี่ยครับก็จะมีสัดส่วนทำไมถึงแม่เหล็กถึงดูดได้นะครับนี่เราดูแค่จุดเดียวนะครับแล้วก็ที่เราเจออยู่เรื่อยๆนะครับพวกโลหะธาตุอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นตัวของนะครับแมงกานีสก็มีนะครับเนี่ยเราก็จะเห็นภาพทั้งหมดนะครับสตอนเทียมเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเจอและอีก จุดหนึ่งที่สำคัญครับเป็นจุดที่เราเจอใน พระ ซุ้มกอนะครับก็คือตัวธาตุที่ตัวนะครับที่เป็น บี เอ ตัวนี้นะครับแบเรียมเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือ อยู่ในดินนะครับซึ่งไม่ได้ว่าหมายความว่าจะมีเยอะนะแต่ว่าจุดที่เจอเนี่ยมีเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงที่ทำพระเบญจภาคีนะครับก็จะมีการเทียบ ปริมาณธาตุต่างๆให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ก็ชมเบื้องต้นไปก่อนนะครับสำหรับเครื่อง อี ดี เอ็กซ์ ทู เอ นะครับของ พี ที เอ Standard นะครับ ครับก็ จริงได้ชมไปทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ
<coughs> ซึ่งการตรวจจริงๆก็มีความตรวจเฉพาะด้วยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ใส่มาให้นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าการพิจารณาพระนะครับต้องดูทุกองค์ประกอบถ้าเรามีมาตรฐานมาวางเอาไว้นะเวลาดูเนี่ยใจมันก็จะเป็นกลาง
ครับ
<coughs> นะครับบางทีคนเราดูเนี่ยเราผมอาจจะมีอคติก็ได้สมมติใช่ไม่ใช่สงสัยแต่สุดท้ายเนี่ย นะครับองค์ความรู้ก็ดีนะครับองค์ประกอบก็ดีเนี่ยแล้วก็เครื่องมือในการตรวจสอบเนี่ยจะเป็นจะเป็นเครื่องบอกเอง
ครับ
นะว่าตกลงใช่ดูด้วยตาก็เห็นนะครับอย่างพระซุ้มกอเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็เห็นนะครับแม่เหล็กแรงสูงเนี่ยเราก็เห็นนะครับปฏิกิริยา
ครับ
นะครับ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เราก็เห็นสัดส่วนหลายๆอย่างนะที่ที่เราเห็นส่วนผสมที่มีอยู่ในพระซุ้มกอก็มี
ครับ
นะครับแล้วก็ แคลเซียมที่เราเจอนะครับพวกซิลิคอนต่างๆเนี่ยเมื่อกี้กราฟพลังงานขึ้นมาให้เห็นหมด นะครับซึ่งจริงเราก็จะมีสัดส่วนนะครับในการทำมาตรฐานในการวิเคราะห์นะครับ
ใช่ครับ อืม
พี่ <coughs> โบเป็นไงนะครับมา
คือดูการตรวจ ของอาจารย์แล้วก็ การไล่หลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรต่างๆมาผมก็ หายข้องใจแล้วครับตอนนี้
ครับ
กระจ่างขึ้นแล้วครับกระจ่างขึ้น
นะครับ แล้วยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้การโบ้มากนะครับที่ ได้นำพระที่หาชมยากนะครับมาให้เราได้ดูเป็นองค์ครูนะครับนี่ถือเป็นองค์ครูเลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขอยืมนะครับสำหรับ งานอบรมด้วยนะครับ ที่จัดร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับก็จะท่านก็จะได้เห็นพระตัวอย่างด้วยนะครับ
ยินดีครับอาจารย์
ครับท่านขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ